สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับแม่อินชอนแซ่บจนหมาหอนอีกแล้วค่ะ <laughs> มื้อนี้ได้กุ้งมังกรเจ็ดสีเนาะค่ะ แม่นบ่ ถูกแล้ว กุ้งมังกรค่ะ มาเลย สังหารมันโลดพี่น้อง เอาตัวนี้ใหญ่ไปข้างหน้า อ่อนซ้อนค่ะ นึ่งเอง หัวมัน สดดีอยู่นะ แกะค่ะ มันได้หนีบเนาะ อุ้ย ร่วง ว้าว เป็นตาแซ่บ ไว้ แกะยากจักหน่อยค่ะ เปลือกค่อนข้างหนา อินชอน <laughs> สดมากเลย สดไม่สดก็ดูหางมัน <laughs> ออกมาหมดทั้งยวงเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บ อันนี้ตรงหัวเนาะ มาน้ำจิ้มซีฟู้ดหนู ผักก็มีเป็นถาดค่ะ แต่ว่าบ่ได้สนใจผักเนาะมื้อนี้ นี่แนวแซ่บพี่น้อง ดูหัวมัน มาเลย ได้สิแทงตา มันสดเนาะค่ะ นั่น หัวก็มีเนื้ออยู่ข้างใน แต่บ่มีมัน อร่อยมาก แน่นแฮงอยู่จ้ะ คล้ายๆ กันกับล็อบสเตอร์แหละ แต่หนูว่านี่แซ่บกว่า ล็อบสเตอร์หนูเคยสั่งมาแล้ว สั่งมาให้พ่อกับแม่กินแล้ว มันบ่ค่อยแน่น แกะหัวให้เบิ่งเนาะค่ะ มีอะไรไหม มีมัน แซ่บจ้ะ แต่ว่าโดนๆ กินเทื่อได้ <laughs> อร่อยนะ ยั่วส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ